หนึ่ง ปรับลมปราณ ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและตับ สอง ยืดอกขยายทรวง ป้องกันโรคปอด หัวใจ แน่นหน้าอก สาม เฉิดฉายสายรุ้ง คลายปวดเอว ลดไขมันที่เอว สี่ ตะวันเบิกฟ้า ป้องกันโรคหอบ เพิ่มกำลังที่ขา ห้า ยืนหยัดดัดแขน ป้องกันกล้ามเนื้ออักเสบ หก พายเรือกลางน้ำ ป้องกันโรคลำไส้ ประสาทสับสน